สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราแล้วนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะฮะ แล้ววันนี้ครับพบกับเราที่รายการข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเราจะพูดถึงเรื่องเจ้าหญิงนิทราตัวจริงนะครับผมเป็นสาวอินโดเป็นโรคหลับไหลหลายสัปดาห์รวดนะครับ นางสาวซิติไลซา มาลันดา สาวอินโดนีเซีย อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวเมืองบันจามาซิน เริ่มมีอาการป่วยด้วยโรคประหลาดตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะนอนหลับ สิบสาม วันติดกัน ทางด้านพ่อแม่กังวลเป็นอย่างมาก จึงรีบส่งตัวลูกสาวไปรักษาที่โรงพยาบาล กระทั่งแพทย์วินิจฉัยว่า นางสาวสิติเป็นโรคไคลเลวินซินโดรม หรือโรคนอนหลับเป็นเวลาหลายสัปดาห์ และมีชื่อเล่นว่าโรคเจ้าหญิงนิทรา อัตราการเกิดเพียงหนึ่งในล้านคนเท่านั้น นายมูยาดิ พ่อของเจ้าหญิงนิทรากล่าวว่าหลังจากทราบว่าลูกสาวป่วยด้วยโรคหายาก ก็จะพาไปโรงพยาบาลทุกครั้งเมื่อมีอาการ เพราะไม่ทราบว่าลูกสาวสบายดี หรือไม่ระหว่างนอนหลับ เนื่องจากทุกครั้งที่ลูกสาวนอนหลับนานกว่าสัปดาห์ อาจจะชัก แต่หากอยู่ในโรงพยาบาลจะได้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์และรักษาได้ทันท่วงที ส่วนสุขภาพโดยรวมของนางสาวสิติอยู่ในเกณฑ์ดี หลังจากตรวจสอบร่างกายและผลห้องแลบออกมาว่าสุขภาพดี แม้นอนหลับเป็นเวลายาวนานก็ตาม ปัจจุบันยังไม่มียาที่จะทำให้ผู้ป่วยโรคนี้ตื่นขึ้นมา และยังไม่มีวิธีการรักษา นอกจากกระตุ้นให้นอนหลับสั้นลง ดังนั้นหนทางเดียวคือต้องรอจนกว่าผู้ป่วยตื่นจากการหลับไหลเป็นเวลานานด้วยตัวเอง ครับก็จบแล้วนะครับผมสำหรับข่าววันนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ฟังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง TEMCO-AP Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ